วันนี้มีคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะคะ คลิปนี้เพิ่งเผยแพร่เมื่อวานนี้เองค่ะ เขาบอกว่าแปลกจริงๆ ที่ด่านช่องจอมรถไทยเนี่ยวิ่งไม่ได้ แต่ว่าแท็กซี่ของกัมพูชามาวิ่งได้นะ ดูสิเนี่ยคือรถแท็กซี่ของกัมพูชามาวิ่งรับจ้างในเมืองไทยได้ แล้วแปลกไหมล่ะ ที่บริเวณนั้นรถคนไทยแท้ๆกลับวิ่งไม่ได้ กฎหมายไทยทำอะไรได้บ้างเนี่ย โดยในคลิปนะคะก็เป็นบรรยากาศบอกว่ามีวิ่งอยู่ 3 4 5 คัน ดูรถที่จอดรออยู่สิ คือแบบที่หน้าด่านเนี่ยไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เขาก็บอกนะคะว่ามีรถของคนไทยเนี่ยจอดเรียงคิวกันอยู่ 3-4 คัน แต่แปลกมากๆเลย คนเขมรก็ไม่ยอมขึ้น แล้วก็จริงๆเนี่ยเขาพาไปดูนะบอกว่ามีจุดขึ้นรถที่เป็นรถของประเทศไทย แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ยไม่ยอมผลักดันให้คนมาขึ้นรถของคนไทย คือสรุปนะคะในคลิปเนี่ยมีรถตู้แล้วก็รถแท็กซี่ของทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเข้ามาทางฝั่งด่านช่องจอมในเมืองไทยเนี่ยเยอะมากๆ แต่ว่ารถไทยเนี่ยเขาบอกว่ารถเนี่ยเสียภาษีปีปีหนึ่งก็แพงนะรถตู้เนี่ย แต่ว่าแทบจะไม่มีคนขึ้นเลย แล้วก็พอให้ดูที่ตรงชานชาลาทางฝั่งของที่จะขึ้นรถไทยเนี่ยนะคะ แทบจะไม่มีคนเลยค่ะ เรียกว่าวันนั้นอะที่ถ่ายมาไม่มีคนเลยดีกว่า เขาบอกว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบว่าไม่ช่วยคนไทยกันบ้างเลย มีหลายคนเลยนะคะ มาคอมเมนต์บอกว่าโอ้โห แบบนี้เราต้องรีบแจ้งแล้วนะ ไม่ทราบว่าได้แจ้งหน่วยงานในพื้นที่หรือยังคะ คุณพี่เขาก็บอกนะคะบอกว่าแจ้งหลายเพจมากเลย แต่ว่าก็เงียบเหมือนเดิม คือพยายามแจ้งมาตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วแล้วนะ แล้วจนถึงทุกวันนี้ก็ไม่มีใครมาช่วยเหลืออะไรเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าเกิดไม่ได้เป็นข่าวใหญ่ข่าวดัง บางทีเนี่ยก็คงจะไม่มีใครมาช่วยหรอก คนช่วยก็หวังจะได้กระแสนิยม พอเป็นข่าวดังถึงจะมาช่วยทีหนึ่ง ทุกเรื่องราวเนี่ยก็จะต้องมีการหวังผลตอบแทนทั้งนั้นแหละ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าถึงแม้จะแจ้งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ไปก็เหมือนกับเป่าสาก เจอหลายครั้ง แต่ว่าเขาเคยพูดว่าจะจัดการให้พอนานๆไปก็เหมือนเดิม เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้ง จนรู้ไหมตอนนี้เนี่ยเขมรเอารถแท็กซี่มาวิ่งทางฝั่งไทยได้เยอะแยะไปหมดเลยล่ะ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าสงสัยแบบนี้คนไทยจะต้องหัดพูดภาษาเขมรบ้างละมั้งเพื่อจะได้ลูกค้าเขมรบ้าง ส่วนใหญ่เนี่ยคนเขมรมาไทยก็มาหาหมอมาซื้อของ และส่วนใหญ่ก็จะจ้างรถไป ภาษาเราจะต้องได้ด้วยเนาะ บางคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วเหนื่อยจริงๆสงสารจริงๆเลย เคยเห็นนะว่าเป็นข่าวดังเมื่อปีที่แล้วนึกว่าจบไปแล้ว สรุปตกลงในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นเขตความรับผิดชอบของใครกันแน่ จริงๆอยากให้ทางจังหวัดสุรินทร์เข้ามาช่วยจัดการซะหน่อยที่ด่านช่องจอม ก่อนที่จะมีเรื่องราวใหญ่โตไปมากกว่านี้ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าต้องทำเรื่องแจ้งทางตม.
ในฐานะที่ปล่อยปละละเลย มีเจ้าหน้าที่แต่ทำไมไม่ช่วยดูแลกันบ้างเลย บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าคือเห็นแล้วงงค่ะ ว่าทำไมรถของทางฝั่งกัมพูชาถึงเข้ามาวิ่งในฝั่งไทยได้ บ้านเรามีกฎหมายบ้านเมืองบ้างหรือเปล่าคะ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยมีมาตั้งนานแล้วแท็กซี่เขมรมาขับอยู่ทางฝั่งไทย เราอยู่สุรินทร์เนี่ยเห็นบ่อยมากๆเลยล่ะ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่แล้วก็ตำรวจในพื้นที่ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นหรือเปล่าบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่านี่เป็นอาชีพสงวนของคนไทยนี่ทำไมเขาถึงละเว้นแบบนี้ล่ะบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่างงจังเลยอะทำไมถึงไปอำนวยความสะดวกให้พวกเขาขนาดนั้น กฎหมายไทยควรจะเอื้อเฟื้อให้กับคนไทยหรือเปล่าทำไมถึงไม่คิดถึงความลำบากของประชาชนคนไทยกันบ้างล่ะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่ารู้ๆกันอยู่ว่าเป็นเพราะว่าอะไร เจ้าหน้าที่เท่านั้นแหละ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าน่าสงสารจังเลยทำไมถึงให้เขมรมายึดอาชีพทำมาหากินของคนไทยหมดล่ะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าปิดด่านไปเลยดีกว่า อย่างว่าแหละ ทุกวันนี้ข้าราชการเป็นขี้ข้าต่างด้าวกันหมดแล้วมั้ง ไม่ต้องรอสิ้นเดือนละ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่า โอ้โห ตอนนี้กลายเป็นแบบนี้ไปหมดแล้วเหรอเนี่ย ทำไมประเทศไทยจะต้องไปเกรงใจข้างบ้านแทบจะทุกเรื่องเลย บางคอมเมนต์บอกว่าแปลกใจจริงๆ ทำไมถึงไม่มีใครมาทำอะไรบ้างเลย แล้วมาดูนะคะ มีอีกคลิปหนึ่งค่ะอันนี้เป็นคลิปวิดีโอจากทางฝั่งเขมรนะคะ เขาบอกว่าแบบนี้ไม่ต้องเจรจาแล้ว ดึงกระเป๋าให้ลากกลับเลย เหตุผลก็คือเริ่มจากคนไทยนี่แหละ กีดกันไม่ให้คนเขมรเอามะม่วงเข้าไปขาย เพราะฉะนั้นคนเขมรก็จะปิดกั้นเหมือนกัน โดยในบรรยากาศของคลิปวิดีโอนี้นะคะ เหมือนกับว่ามีรถเข็นจากทางฝั่งเขมรเนี่ยจะเข้าไปขายของฝั่งไทย แล้วก็มีคนไทยจะเอาของมาขายในเขมรเหมือนกัน แต่ว่าเหมือนกับว่ามีเจ้าหน้าที่เขาพูดอะไรกันสักอย่าง สรุปก็คือเหมือนกับว่าไม่ให้คนของทั้งสองฝั่งเนี่ยค่ะ เข็นรถข้ามไปขายของนั่นเอง มีหลายคนมาคอมเมนต์นะบอกว่าเกิดอะไรขึ้น บางคนก็บอกว่าเหมือนเขาจะเอาของเข้ามาขายฝั่งไทยหรือเปล่า มีคนมาตอบนะบอกว่าเขาซื้อของจากฝั่งไทย แต่ว่าไม่ให้ออกก็เลยไล่ให้คนเขมรเนี่ยเอาเงินไปคืนแล้วก็เอาของไปส่งแล้วก็มีคอมเมนต์คนเขมรเยอะมากเลยนะคะ บางคนเขาบอกว่าสนับสนุนเลยแบบนี้ไม่ต้องเสียเวลาคุยหรอกไล่ไปเลยดีกว่า อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ คนเขมรบอกว่าเราต้องแสดงความแข็งแกร่งของเรา อย่าให้ไทยมาดูถูกเรามากเกินไป นี่แหละเป็นนิสัยของข้างบ้านที่เรามีข้อได้เปรียบเหนือเขา ในการที่กัมพูชาเราจะมีอิสระ เราต้องเข้าข้างคนของเราเอง สัมภาระของเราเอากลับมาเนี่ยถูกแล้ว ส่วนสัมภาระของเขาก็ปิดด่านไปเลยไม่ต้องให้เขาเข้า บางคอมเมนต์ค่ะ คนเขมรเขาบอกว่าคนที่ยากลำบากเนี่ยก็คือคนที่อาศัยอยู่ในประเทศทั้งสองฝั่งนั่นแหละ ประชาชนทั่วไปลำบากจะแย่อยู่ละ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติ ฉันคิดว่าไม่ควรจะให้คนไทยเนี่ยข้ามเอาของมาขายฝั่งเขมรบางคอมเมนต์ค่ะ คนเขมรก็บอกว่าทำดีมากเลย ถ้าเกิดเขาไม่ให้เราเข้าไป เราก็ไม่ต้องให้เขาข้ามมาเหมือนกัน แบบนั้นน่ะแฟร์ดีบางคอมเมนต์ค่ะ คนเขมรก็บอกว่า พี่ๆทำถูกแล้วหนูพอใจมากๆเลย คนกัมพูชาจะต้องเป็นแบบนี้สิบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าดีแล้วพี่ชายต้องทำแบบนั้นแหละ อย่าปล่อยให้คนไทยเห็นคนเขมรว่าสามารถจะทำอะไรก็ได้ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าเดี๋ยวนะ คนเขมรเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าพวกเราไม่มีสินค้าจากทางฝั่งไทย พวกเรานี่แหละจะไม่รอด อย่ามัวแต่ปากดีกันมากนักเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าให้คนไทยเนี่ยออกไปก่อน ส่วนคนเขมรก็เหมือนกัน อย่าบันทึกอะไรไว้ในกล้องเยอะเลย บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าตกลงเนี่ยถ่ายคลิปวิดีโอแบบนี้ใครถูกใครผิดกันแน่ทำไมถึงไม่ยอมอธิบายอะไรเลย บางคอมเมนต์ค่ะคนเขมรก็บอกว่าบริเวณพรมแดนเนี่ยตอนนี้ไม่สงบมาตั้งนานละ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำธุรกิจเป็นเรื่องยากเหลือเกิน ผู้คนก็อยู่ด้วยความยากลำบากทำไมถึงไม่ใช้ชีวิตเพื่อความเป็นอยู่ที่ดี มีความร่วมมือที่ดีซึ่งกันและกัน มัวแต่มาทำแบบนี้ถามจริงๆเถอะว่าใครจะได้รับผลประโยชน์ คนเขมรบางคนก็บอกว่าฉันขอสนับสนุนให้คนไทยรู้ว่าอย่ามาทำอะไรกับคนเขมรก่อน และเขมรก็ไม่จำเป็นจะต้องกลัวคนไทย เพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจหรอก อย่าคิดนะว่าคนเขมรจะเจ็บป่วยหรือว่าเป็นอะไรง่ายๆบางคอมเมนต์เขมรก็บอกว่าดีแล้วพี่ชายทางด้านทิศตะวันออกตอนเนี้ยจะต้องเฝ้าระวังให้ดีเถอะ แนะนำนะ ถ้าเกิดปิดได้ก็ปิดไปเลย บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าใจเย็นๆทุกคนต้องรอเจรจากันก่อน แต่ว่าถ้าเกิดเจรจาแล้วไม่เข้าใจแบบนั้นก็คาดเชือกไปเลยละกัน บางคอมเมนต์ค่ะคนคอมเมนต์บอกว่ายากจังเลย การเกษตรในเขมรยังไงก็ต้องพึ่งพาไทยอยู่ดี รู้ไหมว่าของในตลาดผลผลิตทางการเกษตรในเขมรเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลย แล้วถ้าเกิดเราไม่พึ่งพาประเทศไทยไม่ให้คนไทยเขามาขาย นั่นแหละเขมรจะไม่เหลืออะไรเลยนะ ถ้าเกิดปิดประเทศ ฉันรู้สึกว่าคนที่จะสูญเสียมากกว่าคือใครกันแน่ แต่ว่าคิดไปคิดมาก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าไทยเนี่ยมาขายของให้เขมรไม่ได้ พวกเขาน่าจะสูญเสียมากกว่า เพราะว่าคนไทยเนี่ยต้องเอาสินค้ามาขายที่เขมรตั้งเยอะแน่บางคอมเมนต์ค่ะคนคอมเมนต์ก็บอกว่าปรับกันได้ไม่ยากหรอก แต่ว่าถ้าเกิดคุยกันแล้วไม่สะดวกแล้วก็แบบนั้นก็ยกเลิกไปเลยดีกว่า ครีเอเตอร์คอมเมนต์มาคอมเมนต์นะบอกว่าในอีกด้านหนึ่งแค่ต้องการจะอำนวยความสะดวก แต่อีกด้านหนึ่งพวกเขาก็ปฏิเสธที่จะอำนวยความสะดวกให้กับเราเห็นแบบนี้แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ